สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel ใหม่ Money Secret นะครับผมสำหรับใหม่เล่าข่าวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามีด้วยกันทั้งหมด 4 ข่าวนะครับมีข่าว DogeCoin ข่าว Bitcoin และเงินดิจิตอลหยวน ข่าวค่าธรรมเนียมของ Bitcoin และ Ethereum ที่ลดลง และข่าวพันธบัตรดิจิตอลของสิงคโปร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่อยากดูข่าวไหนเป็นบางข่าว เดี๋ยวผมแปะเวลาของแต่ละข่าวไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับกดเลือกดูกันได้เลยเผื่อบางข่าวเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้รู้แล้วได้ดูมาแล้วเนี่ยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของ DogeCoin นะครับเป็นข่าวแรกนะนายบิลลี่มาคัสเนี่ยนะครับหนึ่งในผู้ร่วมสร้าง DogeCoin เนี่ยนะครับเขาได้ออกมาทวีตใน Twitter ส่วนตัวนะครับและผมได้สรุปใจความสั้นๆไว้ให้แล้วนะว่าเขานะครับไม่สนใจหรอกว่าแฟนๆ DogeCoin เนี่ยจะขายเหรียญทิ้ง เนื่องจากแฟนๆ DogeCoin คงรู้ตัวอยู่ว่าทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพื่อตัวของเขาเอง และในตอนนี้เนี่ยนะครับนายบิลลี่เนี่ยยังแคร์แค่พฤติกรรมของเหรียญและความยิ่งใหญ่ของชุมชนเท่านั้นนะครับผม และในทวีตที่เขาทวีตนะครับยังพูดอีกว่าการที่ราคาของ DogeCoin เนี่ยถึง1ดอลลาร์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จนะ เนื่องจากว่าถ้ามีคนซื้อเหรียญไปในราคา1ดอลเนี่ยนะ เขาก็อยากให้เหรียญเนี่ยที่ซื้อมา1ดอลเนี่ยมีราคาถึง10ดอล นั่นมันไม่ใช่หนทางแห่งความสำเร็จ เขาว่าอย่างนั้นนะแต่นายบิลลี่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับการเจริญเติบโตของชุมชน การเรียนรู้และผู้คนในชุมชนทำดีนายบิลลี่ว่าไว้งั้นนะ เพื่อนๆคิดว่า DogeCoin เนี่ยนะครับจะไปถึง1ดอลลาร์ไหมครับ และสำหรับข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของ Bitcoin และเงินดิจิตอลหยวนนะครับผมนายเรดาริโอเนี่ยนะครับเจ้าพ่อ hedge fund นะและยังเป็น CEO ของ Bridgewater Associates นะครับผมผู้ที่เคยออกมาพูดว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลทางเลือกที่ดีเขาเคยออกมาพูดงี้ และจากการให้สัมภาษณ์นะครับกับทาง CNBC นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะเขาคิดว่ารัฐบาลสหรัฐนะครับจะออกเงินดอลลาร์ดิจิตอลนะครับในวันหนึ่งนะและมันเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเงินดิจิตอลดอลลาร์นี้เนี่ยจะไม่สามารถเป็นที่สุดของเงินดิจิตอลได้นะครับผมเพราะว่ามูลค่าของมันเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากหนี้ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมอันนี้คือส่วนของเงินดิจิตอลของ US นะและนอกจากนี้เนี่ยนะครับเขายังได้แสดงความคิดเห็นว่าเงินดิจิตอลหยวนนี่แหละมีศักยภาพที่มากพอที่จะเข้ามาแข่งขันในตลาดเงินดิจิตอลในอนาคตทั้งในแง่ของราคาและผลตอบแทนนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถจะครอบครองตลาดคริปโตได้ทั้งหมดนะโดยเงินหยวนเนี่ยจะเป็นเงินดิจิตอลทางเลือกนะครับสำหรับผู้คนจำนวนมากนะถ้าหากมันสามารถก้าวเข้าสู่ระดับสากลได้นะครับผมหรือถ้าคิดง่ายๆนะครับถ้าทางการจีนมันไม่มาครอบงำเนี่ยนะครับถ้ามันเข้าสู่ระดับสากลได้เนี่ยนะครับเงินดิจิตอลหยวนเนี่ยอาจจะไปไกลนะและนายเรนเนี่ยนะครับเขายังคาดการณ์ไว้อีกว่าเงินหยวนของจีนเนี่ยนะครับ จะเป็นเงินสกุลเงินสำรองนะอันดับต้นๆของโลกนะครับได้อย่างรวดเร็วกว่าที่หลายๆคนคาดการไว้นะเพราะในปัจจุบันเนี่ยนะครับจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการค้าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งหมายความว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศอันดับหนึ่งในการนำเข้าและส่งออกนะครับผม น่ากลัวจริงๆนะครับจีนเนี่ยมาแรงมาก ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับดอลลาร์หรือเงินอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นสกุลเงินสำรองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะโดยมีส่วนแบ่งนะครับ 60% นะครับตามข้อมูลของ IMF นะหรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับในขณะที่เงินหยวนของจีนเนี่ยมีส่วนแบ่งแค่ประมาณ 2% นะครับรองจากยูโรและเยนนะครับแต่นายเรเนี่ยนะครับเขายังคาดการณ์ว่าเงินหยวนเนี่ยในอนาคต 5-10 ปีนี้นะครับจะมีส่วนแบ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 10-15% เลยนะครับผมและจีนเนี่ยนะครับก็ใกล้จะเปิดตัวเงินหยวนดิจิตอลแล้วนะครับหลังจากมีการวิจัยและพัฒนาเนี่ยนะฮะมา 6 ปีนะครับขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเพิ่งที่จะเริ่มสำรวจแนวคิดในการสร้างเงินดิจิตอลนะครับจีนนี่ไวมากนะตอนนี้นะ และนายเรนเนี่ยนะครับยังกล่าวไว้ว่าสุดท้ายเนี่ยเงินหยวนดิจิตอลของจีนเนี่ยจะสามารถเข้ามาแข่งขันกับบิทคอยน์ได้ในสักวันหนึ่งนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะหยวนดิจิตอลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดของคริปโตได้ เขาทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่ายังไงนะ นะครับเป็นข่าวสั้นๆนะของราคาค่าธรรมเนียมของ Bitcoin และ Ethereum นะครับเพราะตอนนี้มันลดลงค่อนข้างมากนะครับผมในปัจจุบันนี้นะครับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมของ Bitcoin และ Ethereum เนี่ยนะครับลดลงเหลือเพียงแค่ 7.2 และ 4.8 นะครับผมซึ่งเป็นระดับค่าธรรมเนียมเนี่ยที่ต่ำที่สุดในรอบ 6 ปีนะครับผมและการลดลงของราคาครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆรู้ใช่ไหมฮะมันเกิดจากอะไรมันเกิดขึ้นจากการร่วงลงของตลาดคริปโตนั่นแหละครับและจากข้อมูลของ BitInfoCharts นะบอกไว้ว่าค่าธรรมเนียมเฉลี่ยเนี่ยนะครับในการทำธุรกรรมของ Bitcoin เนี่ยลดลงจากระดับสูงสุดนะครับช่วงเมษาที่ผ่านมานะที่ราคา 62.77 ดอลลาร์นะครับเหลือเพียงแค่ 7.2 ดอลลาร์นะครับซึ่งลดลงมากกว่า 88% นะครับเยอะมากนะ 88% เนี่ยและปริมาณการซื้อขายแต่ละวันของ Bitcoin เนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 10 พฤษภาที่ผ่านมานะมีมูลค่ามากกว่า 6.7 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับลดลงเหลือเพียงแค่ 30,000 ล้านนะครับลดลงเยอะมากและค่าธรรมเนียมนะครับของธุรกรรมของ Ethereum นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 72.21 ดอลลาร์นะครับเมื่อวันที่ 20 พฤษภาที่ผ่านมาได้ลดลงเหลือเพียงแค่ 4.8 ดอลลาร์นะครับซึ่งมันลดลงมากถึง 93% เลยนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยลดลงเยอะมากนะครับผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลต่อค่าเงิน Bitcoin และ Ethereum ในอนาคตมากไหมนะครับในอนาคตนะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ และสำหรับข่าวต่อมาเนี่ยนะครับเป็นข่าวพันธบัตรดิจิตอลของทางสิงคโปร์นะครับผมคิดว่าข่าวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะเดี๋ยวนี้เนี่ยพันธบัตรมีดิจิตอลแล้วนะธนาคาร DBS เนี่ยนะครับของทางสิงคโปร์เนี่ยเขาได้ประกาศระดมทุนนะครับ STO นะบนแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนของธนาคารนะครับด้วยการแลกเปลี่ยนพันธบัตรดิจิตอลเนี่ยซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า15ล้านดอลลาร์นะครับผมโดยพันธบัตรดิจิตอลของ DBS เนี่ยนะครับจะมีอายุเพียงแค่6เดือนนะและมีอัตราดอกเบี้ยที่ 0.6% ต่อปีนะครับพันธบัตรดิจิตอลนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นกลยุทธ์การแปลงสินทรัพย์นะครับดิจิตอลของ DBS เนี่ยฮะ เพื่อเข้าถึงเทรนด์นะการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับผมซึ่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยนะครับยังเป็นต้นแบบให้บริษัทอื่นๆเนี่ยนะครับระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มทางเลือกอีกด้วยนะฮะ โดยพันธบัตรดิจิตอลดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าซื้อขายเนี่ยนะครับในราคา 10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับซึ่งน้อยกว่าพันธบัตรแบบเดิมปกตินะครับที่มีมูลค่าสูงถึง 250,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยนะครับ มีพันธบัตรดิจิตอลเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรที่สามารถมาแปลงเป็นดิจิตอลได้อีกนะครับผมถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ดีนะครับมันถือว่าเป็นการเติบโตนะครับของระบบดิจิตอลนะครับผม และต่อมานะครับเป็นข้อมูลราคาของเหรียญคริปโตในวันนี้นะครับผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ CoinGecko นะครับผม Bitcoin เนี่ยนะครับปรับตัวลดลงจากเมื่อวานที่ 1.4% นะ Ethereum นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 2% Cardano ปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 4.5% DogeCoin ปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 3.6% polkadot นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 3.8% และสุดท้ายนะครับเหรียญสุดรักของคนไทยนะฮะ IOST นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 0.3% นะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของใหม่เล่าข่าวในคลิปนี้นะครับและสุดท้ายนะครับการลงทุนในคริปโตเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับลงทุนกันอย่างมีสตินะผมหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกผมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ